สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ TANGTHAI นะคะในช่องทาง TANGTHAI dot alive สามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแตงไทยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำ challenge สนุกๆกันนะคะต้อนรับฤดูร้อนกันหน่อยนะคะต้อนรับฤดูร้อนด้วยผลไม้ยอดนิยมกันเลยนะคะที่ตอนนี้บอกเลยว่ามีขายตามท้องตลาดเต็มไปหมดเลยค่ะและแตงไทยนะคะก็ได้ผลไม้ชนิดนั้นมาฟรีนะคะจากจังหวัดพิษณุโลกนั่นก็คือบ้านเกิดของแตงไทยนั่นเองคุณแม่เอามาให้นะคะเอามาให้เป็นลังเลยค่ะเยอะมากแตงไทยก็เลยจะมาทำ challenge สนุกๆนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนะคะก็คลิปนี้เนี่ยจะมา challenge ด้วยการคว้านเม็ดมะปรางนะคะครั้งแรกในชีวิตของแตงไทยเลยและเพื่อให้มันยากกว่านั้นนะทุกคนแตงไทยเนี่ยจะคว้านเม็ดมะปรางนะคะด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน ทาดานี่เลยนะคะก็เป็นช้อนพลาสติกนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแตงไทยเนี่ยจะสามารถคว้านเม็ดมะปรางครั้งแรกในชีวิตเนี่ยได้ไหมแล้วใช้ช้อนพลาสติกด้วยนะคะในการคว้านเม็ดมะปรางนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า challenge ครั้งนี้เนี่ยจะรอดจะร่วงจะเละแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปเลย ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนคะก่อนที่เราจะไปทำ challenge คว้านเม็ดมะปรางนะคะด้วยช้อนพลาสติกเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกมะปรางก่อนนะคะว่าเราจะใช้มะปรางรูปแบบไหนเนาะในการ คว้านเม็ดมะปรางนะคะนี่คือมะปรางที่แตงไทยได้มาจากคุณแม่นะคะมะปรางฟรีนะคะแตงไทยก็จะเลือกมะปรางที่สีส้มกำลังพอดีเนาะไม่ส้มจนเกินไปแบบว่าถ้าเกิดมันสุกมากจนเกินไปเนื้อมันจะเละทุกคนด้านบนก็ยังทิ้งความแบบว่าสีเขียวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปปอกกันนะคะทั้งคว้านเมล็ดก็ก็ปอกเปลือกแตงไทยทำเองหมดเลยนะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปดีกว่านะคะเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าทั้งหมดเนี้ยแตงไทยทำเองเด้อไม่ได้ซื้อนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย เอาละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแตงไทยนะคะจะมาคว้านเม็ดมะปรางนะคะหลังจากที่เราปลอกเปลือกทำความสะอาดมะปรางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโดยแตงไทยเนี่ยจะใช้ช้อนพลาสติกเนี่ยแหละค่ะในการคว้านเม็ดมะปรางนะคะจากหลายๆคลิปนะคะเขาจะต้องใช้มีดปลายแหลมแล้วก็เล็กนะคะเป็นมีดสำหรับการคว้านเม็ดโดยเฉพาะเลยแล้วก็บางคลิปเนี่ยอาจจะต้องใช้ช้อนกลางนะคะเป็นช้อนเหล็กเนี่ยเพื่อให้มันมีความคมนะคะแต่ว่าไอเรามันก็เด็กกรุงเทพซะด้วยนะคะติดแกรมนิดนึงเด็กเซเว่นอะไรอย่างนี้ก็หาได้ก็เพียงแค่ช้อนพลาสติกแบบนี้นะคะเดี๋ยวแตงไทยก็จะใช้ช้อนพลาสติกแบบนี้แหละในการคว้านเม็ดมะปรางกันนะคะเดี๋ยวเราลองมา challenge กันว่า จะรูปร่างเป็นยังไงได้กินไหมนะคะอ่ะเราเรามาเริ่มกันเลยนะคะแตงไทยขอเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะด้านมะปรางเนี่ยเขาจะมีสองด้านเนาะมีด้านนี้กับด้านนี้นะคะแตงไทยจะเริ่มคว้านเม็ดมะปรางจากด้านนี้ก่อนนะคะโดยใช้ด้ามจับของช้อนพลาสติกเนี่ยคว้านเจาะไปที่ด้านนี้ก่อนเลยอ่ะ แซะมันนะคะเข้าไปลึกๆเลยนะคะ แล้วก็ดึงช้อนขึ้นมานิดนึงแล้วก็แซะลงไปใหม่จากนั้นก็หมุนมะปรางตามด้วยนะคะหมุนมะปรางแซะลงไป หมุนมะปรางแล้วก็แซะลงไปก่อนอื่นก็คือไม่ได้โม้นะทุกคนนี่คือครั้งแรกของแตงไทยนะคะแล้วก็ไม่เคยใช้ช้อนพลาสติกในการคว้านเม็ดมะปรางแบบนี้มาก่อนนะจะรอดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันหมุนมะปรางแล้วก็แซะลงไปแบบนี้นะหาเม็ดมันด้วยนะทุกคน เฮ้ย ถ้าแตงไทยทำได้นี่คือแม่ต้องภูมิใจนะ มะปรางที่แตงไทยนำมาสาธิตในวันนี้ก็คือ แม่นี่คือไปเด็ดมาจากต้นเลยนะ เป็นมะปรางที่ปลูกเองที่บ้านนะคะ จากพิษณุโลกเลยนะทุกคน เอามากินที่กรุงเทพเนี่ย ถ้าเกิดแตงไทยทำได้นะแม่ต้องภูมิใจ กลับไปแม่ต้องเอามาให้อีกทุกคน อ่ะ ด้านแรกนะคะ ก็ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ ใช้ช้อนพลาสติกคว้านด้านแรก แล้วก็เดี๋ยวไปทำอีกด้านหนึ่งกันนะคะ ด้านนี้นะคะ ใช้ช้อนพลาสติกเนี่ยเจาะลงไปเลยหาเม็ดก่อนคน เจาะไปลึกๆ นี่หนึ่ง ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยทุกคน จับเบาๆนะ น้องเละ ในการเลือกมะปรางในการคว้านเม็ดแบบนี้นะทุกคน จริงๆก็แล้วแต่คนชื่นชอบเนาะ แต่ว่าถ้าแตงไทยแนะนำถ้าอยากคว้านเม็ดแบบเนี้ย เลือกมะปรางที่แบบสุกกำลังพอดีไม่สุกมากอะทุกคน ถ้าเลือกแบบสุกมากอะเนื้อมันจะเละทุกคน แล้วก็จะคว้านยาก ด้านนี้จะรอดไหมเนี่ยทุกคน ลูกแรกของแตงไทย เฮ้ยทุกคน เอาเม็ดมันออกมาแล้ว ทาดา นี่คือเม็ดมะปรางนะคะ ด้านนี้เป็นไงใช้ได้ไหม แต่ด้านนี้สวยอยู่นะ ว่าไป คือใช้ได้อยู่นะครั้งแรก เละอยู่นะ นี่คือ มะปรางที่คว้านเม็ดด้วยช้อนพลาสติกครั้งแรกของแตงไทยนะทุกคน เป็นไงกดคะแนน เฮ้ย ได้อยู่นะ วงกลมสวยอยู่เนอะ อันนี้ก็โอเคเลยอะ นี่นะคะทุกคนผลงานนะคะสำหรับการคว้านเม็ดมะปรางนะคะ ด้วยช้อนพลาสติกนะคะ ทั้งหมด เก้า ลูกนะคะ อุ้ยทุกคนลูกนี้สวยมาก ลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายที่ทำนะ เป็นไง หน้าตาดีปะ กลมนะคะ กลมทั้งสองด้านเลย นี่ ลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายที่ทำเพราะว่าเริ่มมีความชำนาญนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การ challenge นะคะ คว้านเมล็ดมะปรางนะคะ ด้วยช้อนพลาสติกของแตงไทยก็ครั้งแรกในชีวิตเลยปกติก็กินแบบใช้มีดฝานเป็นแผ่นๆธรรมดานะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะเป็นแม่ศรีเรือนกับเขาบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ยังไงคลิปนี้แตงไทยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแตงไทย ALIVE สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ยังเหลือมะปรางให้กินอยู่ เดี๋ยวไปกินต่อนะ